สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งอย่างเป็นทางการนะครับ ผมนายพรชัย เนียมเงิน รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ห้าสี่สี่หนึ่ง ครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการ เช็ดสายกีตาร์ด้วยน้ำมันมะกอกนะครับ นี่นะครับน้ำมันมะกอก หนึ่งขวด อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก็คือน้ำมันมะกอกหนึ่งขวดนะครับ แล้วก็ผ้า ผ้าอะไรก็ได้นะครับ เป็นผ้าสะอาดหนึ่งผืนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ดนตรีของเราครับ ก็คือกีตาร์นั่นเอง เราไปดูการเช็ดสายกีตาร์กันนะครับ ไปครับ ครับผมสำหรับการเช็ดสายกีตาร์นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือ นำน้ำมันมะกอกเนี่ยมาเทใส่ ลงบนผ้า เพียงไม่ต้องเยอะมากนะครับ เพียงแค่หยดเดียว หยดเดียวก็ได้ครับ นี่นะครับ เมื่อเทไปแล้วเราก็นำกีตาร์ของเรามานะครับ เช็ดที่สายของของเรานะครับ เช็ดไปให้ทั่วเลยนะครับ เพื่อทำความสะอาด สาย เช็ดพวกคราบเหงื่อใครอะไรพวกนี้ออกไปให้หมด แล้วก็เช็ด ควรเช็ดทุกครั้ง หลังเราเล่นเสร็จนะครับ เพื่อเป็นการ ถนอมเครื่องดนตรีของเราไปด้วย ช่วยบำรุง ให้สายไม่สึก ก่อน อายุการใช้งานนะครับผม นี่นะฮะเช็ดให้ทั่วทุกสายเลยนะครับ ตั้งแต่โคนไปจนปลาย
ไม่มีความเข้ากันเลย
เท่านี้แหละครับ นี่นี่ก็คือการเช็ดสายกีตาร์เบื้องต้นนะฮะ ด้วยน้ำมันมะกอกเพียงขวดเดียว น้ำมันมะกอกเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ หาได้ง่ายนะครับ ตามร้านค้าทั่วไป แล้วก็มีราคาที่มันไม่แพงทำให้เรา ประหยัดงบไปอีกทางหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็พอแค่นี้ครับ พบกันใหม่ ในครั้งหน้า ครับ ขอบคุณครับ